สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวธัญชนกทาหาพรหม พนักงานการเงิน ธกส สาขาเกษตรวิสัย วันนี้จะมาพูดเรื่องมาตรการพักชำระหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาล ระยะเวลา สาม ปี โดยลูกค้าสามารถแสดงความประสงค์เข้าร่วมมาตรการผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินการได้แก่ ลูกค้าแสดงความประสงค์และตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile จากนั้นธนาคารจะแจ้งนัดหมายผู้แสดงความประสงค์ เพื่อทำข้อตกลงต่อท้ายหนังสือเงินกู้ต่อไปค่ะ คุณสมบัติผู้เข้าร่วมมาตรการ หนึ่ง เป็นลูกหนี้รายคน สอง มีต้นเงินเป็นหนี้คงเหลือทุกสัญญารวมกันณวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกหก ไม่เกิน สามแสน บาทค่ะ สาม มีสถานะเป็นหนี้ปกติและหนี้ค้างชำระค่ะ โดยลูกค้าสามารถแสดงความประสงค์พักชำระหนี้ผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ตามขั้นตอนดังนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้ใช้งานแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ก็สามารถแสดงความประสงค์ได้เช่นกันค่ะ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile จากนั้นกดเข้าแอป จะพบแบนเนอร์มาตรการพักชำระหนี้ที่ด้านล่างค่ะ โดยลูกค้ากดเลือกคำว่าคลิกได้เลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ใช้งานแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile อยู่แล้ว เมื่อกดเข้าแอปมาจะพบกับแบนเนอร์มาตรการพักชำระหนี้ที่ด้านบนค่ะ ลูกค้าสามารถกดเลือกที่คำว่าคลิกได้เลยค่ะ จากนั้นให้ลูกค้าศึกษารายละเอียดให้ครบถ้วน และเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีรายละเอียดสิ่งที่ต้องเตรียมแจ้งให้ทราบค่ะ ได้แก่ หนึ่ง เลขประจำตัวประชาชน สอง เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ เมื่อพร้อมแล้วสามารถกดเริ่มต้นได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลให้ครบถ้วนค่ะ ได้แก่ หนึ่ง เลขประจำตัวประชาชน สอง ช่องทางติดต่อสื่อสารสำรอง สาม เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ เมื่อกรอกข้อมูลจนครบแล้ว สามารถกดตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้าจอยืนยันข้อมูล ให้ลูกค้าตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนของข้อมูล จากนั้นกดยืนยันค่ะ กรณีที่ลูกค้ามีสิทธิ์และแสดงความประสงค์สำเร็จ จะขึ้นข้อความแสดงความประสงค์สำเร็จ ให้ลูกค้ารอการนัดหมายจากธนาคารผ่านช่องทางการแจ้งเตือน บี เอ เอ ซี Mobile ค่ะ ในกรณีที่ลูกค้าไม่มีสิทธิ์ตามมาตรการ จะขึ้นข้อความท่านไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ สำหรับลูกค้าที่แสดงความประสงค์สำเร็จ พนักงานพัฒนาธุรกิจจะทำการนัดหมายสอบทานศักยภาพและความสามารถในการชำระหนี้ของลูกค้า ผ่านทาง Push Notification หรือลูกค้าสามารถดูได้โดยกดปุ่มกระดิ่งมุมขวาบนค่ะ โดยจะแสดงวัน เวลา สถานที่ที่ใช้ในการนัดหมาย รวมถึงสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ เมื่อลูกค้าไปตามที่นัดหมายและเอกสารเสร็จสมบูรณ์ ธนาคารจะทำการอนุมัติขยายเวลาชำระหนี้ จึงจะถือเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ในกรณีที่ลูกค้ามีข้อสงสัย สามารถขอรับคำแนะนำได้ที่ธกสทุกสาขาได้เลยค่ะ